เอามา จวดนำกันเด้อ จวดพร้อมพุ้น มาเด้อ มาเด้อ หมูกระทะ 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 ซึ่งหมูจุ่มอันเดียวกันนี่นะมั้ง บ่ค่อยได้กินดอก อันนี้มาเด้อ มากินนำกันเด้อ มา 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 แนวจวด แนวจวดข่อย สองรุ่นเด้อ แนวจวด ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มาขวดน้อยๆ บ่เคยเทื่อเด้อ แห้งบ่ได้เลย มาครับ มากินนำกันเด้อ นำกัน กินนำกัน จวดนำกันเด้อ กันนำกัน ยังลองบักนี่กันครับ บักน้อยๆ นะ บักขวดอันนี้ บ่เคยแล้ว บ่ค่อยได้กินเด้อ นี่เด้อ ขาวๆ นี่เด้อ เบิ่งมันสิจวดไปจักแหละ น่าได้ลองเปกเบิ่งครับนี่เด้อ โอ้ สองเทื่อไปแล้วนี่ เด้อ มาเด้อ ครับ มา มาเด้อ มาเด้อ ไผก็ได้ หน้าเฮือนเนี่ย หน้าหมู่บ้านเนี่ย มา มากินนำกันเด้อเนี่ย มา มา บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อ ตกกันเด้อน่ะ นั่งอยู่หน้าเฮือนนี่แหละ มา มา มาจวดนำข่อยเด้อ อันนี้เครื่องเหล้าขาวพร้อมเด้อ เครื่องเหล้าขาวหรอมั้ง ใครซื้อมาเราเห็นนะ ตู้เย็นเลยเอามาลองเบิ่ง ทีนี้ลูกชายซื้อมาเป๊ก เลยมาลอง เหลือ มันก็ตอนใหญ่ เบิ่งเลยครับเนี่ย เบิ่ง สุกแล้ว สุกแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะ นี่เด้อ เผ็ดๆ คือแจ่ว แซ่บ แซ่บคือเก่ามัน <coughs> ข้าวห้องข้าวเปีย ครับ น้ำมันฮ้อน เบิ่ง ชื่นใจ เอ้ย เบิ่ง จวดลงก่อน เป็นเหล้าขาวแบบใด มันคือเป็นสีอันนี้ คล้ายๆ กับไอ้เหล้าขาว บ่คือเหล้าขาวบ้านเฮาเด้ เป็นเหล้าขาวคล้ายๆ ของประเทศนอกว่ะ เป็นเหล้าขาวแบบคล้ายๆ ประเทศนอก เฮ้ย ทำมากิน